นะคะพี่น้องชาวเกษตรทุกท่านนะคะวันนี้จะมาแนะนําวัฒนกรรมใหม่จากบริษัทวีไซน์นะคะคือเวเพนด้าตัวนี้นะคะเป็นสารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพนะคะใช้ได้กับร่วมกับปุ๋ยกับยาทั่ว,วไปไม่ว่าเป็นยาเพียยาหนอนหรือว่าเขาคุกเขาปุ๋ยก็ได้หรือว่าคุกเขาเมล็ดพันธุ์ก็ได้นะคะคุกเขาเมล็ดพันธุ์จะทําให้ความงอกดีแล้วก็หน่ออ้วนนะคะถ้าฉีดพ่น แต่แล้วจะทําให้แตกกิ่งแตกกอนะคะวีเพนด้าฉีดแล้วดกแล้วงามมาดูพริกเนี่ยจาจะหัวยิกๆนะคะเนี่ยตอนนี้คายหมดแล้วนะคายมาแล้วแต่ยังไม่หมดเหลือเป็นบางต้นเนี่ยดูต้นนี้นะคะหัวยังยิกหัวเนี่ยคายไปเยอะแล้วล้วดูเม็ดฟ์มเม็ดธรรม,มดาถ้าหัวยิกเม็ดจะง,งอนะคะนี่ดูเม็ดตรงริี้วเม็ดยาวเม็ดสวยเม็ดอ้วนตีดีเนี่ยยังไม่หายดีมากเท่าไรเพราะมันเป็นเยอะมากนะคะแต่มาดูว่าาร์มดกความงามของมันเวลาเราฉีดป่นลงไปเนี่ย ละอองมันจะร่วงลงดินก็จะทําให้ดินนะ่ะดินดีดินร่วนดินซุยแล้วก็ทําให้พืชผักของเรานั้นงามเพราะรากมันจเจริญเติบโตออกเร็วมาดูว่าเราดกมาแค่ไหนนะคะมาดูกันว่ามันดกเนี่ยดูนี่ติดทุกข้อติดทั้งต้นค่ะเนี่ยไม่มีแม้แต่เนี่ยดกกนกิ่งลูปไปหมดเลยค่ะเนี่ยกิ่งห้อยลงเลยนะคะเนี่ยดูได้เลยนะคะเพราะกิ่งมันห้อยลงดูดูเขคะว่ามันดกนี่ดูต้นนี้เลยะคะ่ะเนี่ยมันลู่ลงดูต้นนี้นะคะเนี่ยมันอ่อนลงไปเลยค่ะเนี่ยดูเนี่ย มันดอกไหมคะเนี่ยดกไหมคะนี่มันดกไหมคะดกมากเลยค่ะเนี่ยให้ดูได้เลยดกทุกต้นค่ะมันงามมากในกะตวันมันส่งเนี่ยดูได้เลยค่ะเนี่ยดูได้เลยนะคะดกมากงามมากดูได้เลยค่ะเนี่ยเก่งกก่งลู่ลงจากต้นเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะว่าก่งมันลู่ลงดกมากเห็นไหมคะเนี่ยดกมากเลยค่ะดูนี่ วีแพนด้าของเราตัวนี้เป็นสารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพนะเป็นได้ทั้งปุ๋ยทั้งยาเป็นได้ทั้งปุ๋ยเป็นได้ทั้งสารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพนะคะใช้ดีจริงๆค่ะขอให้ใช้ดีแล้วบอกต่อนะคะใช้ดีมากๆวีแพนด้าปุ๋ยสารเสริมเพิ่มประสิทธิภาพยาของเรานะคะดีมากๆใช้แล้วดกแล้วงามนะคะใช้ได้กับทุกอย่างค่ะใช้กับปุ๋ยกับยาทุกอย่างได้นะคะใช้แล้วผลผลิตเพิ่มผลผลิต เพิ่มผลผลิตจากได,ได้จากเคยได้เท่านี้จะได้เพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งถึงสองเท่าตัวนะคะวีเพนด้าตัวนี้นะคะขอบคุณค่ะใครมีอะไรติดต่อได้ทั้งนี้นะคะสนใจติดต่อได้ที่ท,ที่เรานี่นะคะติดต่อได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ